สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับสู่รายการ เปิดเทอม ปลอดภัย หายห่วง วันนี้เรามาเจอปัญหาที่ผู้ปกครองหลายคนเคยเจอหรือกลัวจะเจอ ครูโทรมาแจ้งว่า มีเพื่อนในห้องติดโควิดนะคะ แล้วเราจะทำยังไงดี ลูกจะติดหรือไม่ ต้องกักตัวหรือเปล่า ต้องหยุดเรียนหรือไม่ ใจเย็นๆนะคะวันนี้เรามีแนวทางง่ายๆสามข้อ ที่ช่วยให้พ่อแม่ไม่ตื่นตระหนก หนึ่ง ดูระดับความเสี่ยง ถ้าลูกใกล้ชิดเพื่อนที่ติดนั่งข้างๆ เล่นด้วยกัน ถอดหน้ากากคุย ถือว่าเสี่ยงสูง ถ้าอยู่ห้องเดียวกันแต่ไม่ได้ใกล้ชิด เสี่ยงต่ำกว่า ถ้าไม่แน่ใจปรึกษาคุณครูหรือโรงเรียนได้เลย สอง สังเกตอาการลูกเจ็ดวัน มีไข้ ไอ เจ็บคอ น้ำมูกหรือไม่ ถ้ามีอาการพาไปตรวจ เอ ที เค ถ้ายังปกติอาจยังไม่ต้องตรวจ แต่งดกิจกรรมเสี่ยงไปก่อน สาม เตรียมใจแต่ไม่ต้องตื่นตูม ใช้ภาษาง่ายๆกับลูกเช่น เพื่อนติดโควิด แม่จะช่วยดูแลหนูใกล้ชิดขึ้นนะ อย่าขู่ลูกหรือทำให้กลัวเกินไป
แม่คะ หนูยังไม่ติดโควิด ใช่หรือไม่คะ
หนูยังไม่ติดโควิดนะคะ ไม่ต้องกังวลนะลูก
การเตรียมใจคือส่วนหนึ่งของการเตรียมความปลอดภัย หากมีความเข้าใจร่วมกันระหว่างบ้านกับโรงเรียน ลูกจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้อย่างเข้มแข็ง ตอนหน้าพบกับหัวข้อ เปิดเทอมลูกไม่อยากไปโรงเรียนจะทำยังไงดี พบกันใหม่ในรายการ เปิดเทอม ปลอดภัย หายห่วง สวัสดีค่ะ